และในวันนี้นะครับทุกคนเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับผมมาเล่นกันกับเจ้าตัวละครตัวนี้เลยนะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Muto Prime นั่นเองนะครับทุกคนนะทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้วะเออนะครับก็เดี๋ยวนี้จะไปลองเล่นกันดูนะครับว่าเจ้า Muto Prime ตัวนี้นะครับผมจะโหดแค่ไหนกันเชียวนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ผมรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เมื่อต้นปีนะครับทุกคนนะผมก็ยังไม่เล่นเป็น gameplay เลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะสนุกแล้วก็เล่นโหดแค่ไหนกันเชียวนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Muto Prime ตัวนี้นะครับทุกคนไปไปดูกันดีกว่าครับทุกคน let's go มาครับทุกคนเป้าหมายแรกของเราในวันนี้นะครับทุกคนก็จะมาเจอกันที่เกาะฟลอริดากันก่อนนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้นะครับผมทำไมเกาะตรงนี้ไม่มีใครเลยเว้ยเฮ้ยแต่ว่าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ยเขาว่ายน้ำแข่งกันเหรือทุกคนโอ้โหอะไรนั่นน่ะก็สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดนั่นน่ะสิบเก้าแล้วมั้งนะครับแล้วก็มีคองกับมูโตะอ้าวทำไมไปทำอะไรตรงนั้นนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นศึกในน้ำแล้วเหรอจังหวะนี้แต่ว่าตัวละครเจ้า Muto Prime ตัวนี้นะครับผมในน้ำมันจะว่ายน้ำแปลกๆหน่อยนะครับหรือว่ามันเป็นการดำดินนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไล่ตามในน้ำครับผมนะเอาด้วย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 ท่าสามโป๊ะเอ้าไม่โดนใครเลยเฮ้ยท่าหนึ่งโป๊ะโดนไหมไม่โดนโหก็เล็งยากทุกคนดูดิในน้ำเล็งโคตรยากเลยหืมท่าสองโดนอยู่ของอือตีไปครับโดนของโดนของหนีไปลองเล่นเลยครับผมบนบกอ่ะใครเขาเล่นบนบกก็เล่าเขาเล่นน้ำกันมาจังหวะนี้ว่ายน้ำเหรออือห้าร้อยยี่สิบห้าโคตรแรงนะครับผมเล่นกันในน้ำเหรอจังหวะนี้ปึ๊บโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไม่โดนได้ไงนะครับเล็งยากหน่อยท่าสามปึ๊บ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วนะครับไม่โดนได้ไงต้องเล็งดีๆนะครับท่าหนึ่งชบโอ้โหห้าร้อยยี่สิบห้าโดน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  สวยปึ๊บปึ๊บห้าร้อยยี่สิบสามเฮ้ยทำไม damage ไม่เท่ากันหรือว่าเมื่อกี้ผมดูผิดนะครับน่าจะดูผิดมากกว่า มาดิคองเหรอคองอือว่ายน้ำเหรอลิงว่ายน้ำเหรออืมเจอสัตว์ประหลาดว่ายน้ำหน่อยเป็นไงนะครับผมต้องเรียกว่าอะไรดีว่า Muto Prime เนี่ยสัตว์ประหลาดเหรอหรือตัวอะไรวะมันคือกิ้งก่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถที่จะระบุได้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะอ่าเรียบร้อยเฮ้นะครับผมได้ของหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้ไปว่ายน้ำขึ้นที่โตเกียวกันต่อครับผม let's go มาครับโอ้โหฮัลโหลฮัลโหลอุ้ยอย่างเยอะเลยทุกคนตอนนี้มาครับผมสองตัวครับผมเอาเอาเดียวขวาลายซ้ายดีขวาแล้วกันครับจังหวะนี้ท่าห้าครับผมเปิดมาก่อนด้วยคลื่นพลังส่งเสียงร้อง เฮ้ยคลื่นพลังส่งเสียงร้องเหรอคิดได้ไงวะท่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาข้างหลังด้วยระวังมันมันลุมว่ะโอ้ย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 เจ็บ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 เอ้ยมันเปิดโหมดเปิดโหมดเปิดโหมดท่าสี่ครับทุบพื้นเอาเลิกเอาใช้อือก็ได้อยู่ท่านี้ผมบอกเลย โอเคเคเคเอาก่อนเป้าหมายนี้ก่อนเทียตัวเทียตัวปึ๊บหนึ่งตัวได้หนึ่งตัวก็โอเคครับสวยเรียบร้อยผ่านไปหนึ่งได้หนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัวโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยต่อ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 จังหวะนี้จังหวะนี้มาครับคำรามก่อนเปิดเอาก่อนเอาเลิกเอาชัย ลำเสียงพิฆาต อื มไปครับผมกระเด็นไปไกลกันเลยทีเดียวนะครับเฮ้ยมีอีวาตรงนี้ตัวหนึ่งระวังนะ มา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 เฮ้ยมีเชอร์โนด้วยเฮ้ยมีอีวาด้วยเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันโลคิลเลอร์ดีว่ะโลคิลเลอร์ว่ะ มันโลคิลเลอร์ทุกคนเออ อย่าไปยอมมันโลคิลเลอร์โหขี้โกงนะครับมันตีผมตอนเลือดน้อยอ่ะแล้วผมจะไปสู้ยังไงล่ะเนี่ย <laughs> นะครับโอ้โหข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีตอนนี้ดูเดือดเออมามาปึ๊บหลบได้ ปึ๊บนี่โดนโอ้โหถ้าผมเลือดเยอะกว่านี้คงชนะไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่มาเกิดใหม่ครับผมมาเกิดใหม่มามานี่เลยไอวาตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วเมื่อกี้โอ้โหเล่นสักทีเผินครับพี่มันกำลังตีกับเชโนวาฟ้าอยู่ว่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้มีทางด้านของหนอนนะครับผมมอสทราแล้วก็จะมีทางด้านของก็อตมิเลเนียมนะครับทุกคนตัวนี้เลยนะเอาอะไรดีวะเอาแบบผมว่าน่าจะซ้ายมือน่าจะตามทันมากกว่านะครับผมมาดิเอาก่อนเอามิเลเนียมก่อนตอนนี้จังหวะนี้ไปครับเฮ้ยเจ้ากูมาจากไหนมาจากไหนเอาด้วยเหรอเอาด้วยเหรอเฮ้ยโอ้ยหนอนเวน อย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแต่ว่าผมว่าผมน่าจะตามหนอนไม่ทันนะครับทุกคนนะเฮ้ยเอาเอาหนอนเข้ามาเหรอสวัสดีพวกสวัสดีฮัลโหล <laughs> ทำเป็นทักทายครับผมทำเป็นทักทายฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหแต่ว่าเราน่าจะตามไม่ทันนะครับทุกคนไม่เป็นไรปล่อยไปเฮ้ยมีสิบเก้ามาอีกแล้วฮัลโหลเพื่อนว่าไง Hi หน่อยสิ Hi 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 ฮัลโหลมันมันไม่ตอบว่ะเฮ้ยฮัลโหลมาเตอะ เออโดนโดนโดนจังหวะนี้ เต็มเต็มเออเรียบร้อยครับเต็มเต็มจังหวะนี้เออห้าร้อยกว่าตีเล่นกันนะเนี่ย มาครับเออไอ้นี่มาจากไหน มีแขกไม่รับเชิญทุกคน มีแขกไม่รับเชิญมาจากไหนเอ้ยมาจากไหนหูขี้โกงแขกไม่รับเชิญครับแขกไม่รับเชิญ เฮ้ยโอ้โห ไอ้วาวตัวเมื่อกี้นี่มันเอาเรื่องจริงๆเลยทุกคน อ่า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 มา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 ดิมาดิจังหวะนี้เองอะโดน nerf แล้วผมมันยังไม่โดนนะครับมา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 เฮ้ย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 มันฝั่งนู้นนะอะไรอะอะไรอะ อือหือโดนไหมฟึบอือหือถ้าสอง ตุ่ม ทีเดียวโอ้โหไม่ทันได้ไงโหทุกคนทีเดียวไม่ทันเฮ้ยผมว่าผมว่ามันน่าจะทีมว่ะคิดเหมือนผมไหมว่าไอ้เจ็ตจากัวกับเดนนี่มันน่าจะทีมแน่นอนเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออเพราะว่ามันช่วยกันตีนี่หว่าเมื่อกี้นะเออเดี๋ยวไปดูใหม่แล้วกันมามามาไหนมาดูซิว่ามันทีมจริงหรือเปล่าทุกคนเมื่อกี้โหมันทำเราจะแสบเลยนะครับผมเจ็ตจากัวนะจังหวะนี้ครับผมตุยหลังครับ ปั๊บสวยปุ๊บกลางมวยอย่างนี้เลยครับท่าสี่ ปั๊บเออโดนอยู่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 สวยสวยสวยนั่นไงอีวาเห็นไหมเฮ้ยผมว่ามันทีมกันแน่นอนเลยอะจังหวะนี้เห็นไหมมันเล็งปืนมาแล้วมันเล็งปืนมาแล้วจังหวะนี้เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิเอาไงล่ะเมื่อกี้สามร้อยแสบนั่นเองอะมาโหมีคองด้วยตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับต้องระวังเฮ้ยมันต้องตีกันแล้วแหละจังหวะนี้นะครับเอ๊เดี๋ยวเราดูมันตีดีไม่เอาครับผมเราต้องบวกครับรวมด้วยช่วยกันเออฮ่าไม่โดนใครเลยนะครับท่าสีมาเอาเลือกเอาชัยเออกระทืบไปก่อนหืมท่านี้โคตรเท่ผมโคตรชอบเลยนะครับมาดิเอาไงดีวะเป้าหมายสองตัวนี้เดี๋ยวเราจะดูมันดีปึ๊บโอ้โหแต่ผมว่านะถ้าคองเล่นดีๆอาจจะสู้ได้นะครับแต่ว่าเจ๊จากัวเยอะกว่านะครับทุกคนนะเออปล่อยไปดีกว่านะครับทุกคนนะเฮ้ยมันมาว่ะเห็นไหมเห็นไหมมันมาว่ะมันมาว่ะเห็นไหมมันมาว่ะมันมาว่ะมันมาว่ะเออดูนะดูนะ นี่มันมาช่วยเพื่อนมันแน่นอนผมว่านะเชื่อไหมเชื่อไหมเห็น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 ไหม เอ้ยเอ้ยมันมาช่วยมันแน่นอนนี่จังหวะนี้ ท่าสี่ครับท่าสี่ครับเฮ้ย เออของตีมันเออสวยเพื่อนสวยสวยของสวยเออทุบหน้าทีนึงหน้าแหกอะครับหน้าแหก ท่าสองเอออย่างแรงอย่างแรงเอาหนีไปไหนไปไหนมานี่ทีเดียวผมทีเดียว ปุ๊บอือหือไม่โดน เออ ท่าสอง ต้ม เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายยังโอเค เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากของเพื่อนเฮ้ยนะครับเออนี่เราก็ถือว่าเราทีมบอกว่าเราก็ไม่ได้ทีมนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้จักกับคองเป็นการส่วนตัวนะเออเฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากฮัลโหลขอบคุณมากเอ้ย ไม่อ่อนโยนเลยนะครับโอ้โหอะไรวะเราจะมาขอบคุณเนี่ยมันตีผมเฉยนะครับ งงเลยนะครับอะไรวะจังหวะนี้ไป เออท่าห้าครับผมท่าห้าก่อนอ่าสวยสวยสวยจังหวะนี้ผมกำลังจะขอบคุณเลยนะครับไม่ขอบคุณก็ได้มามานี่มานี่เฮ้ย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 มาจากไหนมาจากไหนมาจากไหนโอ้ไอ้นี่ผมเลือดน้อยว่ะผมไม่อยากจะตีเลยว่ะผมเลือดน้อย ปึ๊บโดนอยู่โอเคผมเลือดน้อยว่ะ ก็เลยน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับทุกคนปล่อยไป <laughs> เฮ้ยโอ้โหเกิดมาใหม่แล้วทุกคนจังหวะนี้โอ้โหมีครับผมครบตี้เลยจังหวะนี้สองตัวนี้มันมาใหม่แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรอะไรอะไรโอ้โหมันกลับมาแล้วทุกคนคู่นี้คู่นี้มันกลับมาแล้วเออตาสี่ตาสี่มาก่อนจังหวะนี้มาดิผมอะ เปิดมาก่อนเออมาก่อนจังหวะนี้ต้องได้ เออสวยแรง นี่แน่โดนอ่าเจตจากัวกำลังชู้เอ้ยสู้อยู่กับเชโนแล้วทุกคนมันก็เลยมันไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนมันได้จังหวะนี้มึงตายแน่เฮ้ยพูดคำหยาบโทษทีทุกคน หนีไปไหน หนีไปไหนโอ้โหเล่นระยะว่ะเล่นระยะนี้ผมเล่นยากทุกคนต้องระวังเออคองจัดการมันเออสวยคองนี้มากเฮ้ยทำไมมันเหมือนโมเมนต์เมื่อกี้เลยวะเฮ้ยเฮ้ยคอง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 เอ้าไอ้คองเวนนี่ โอ้ยคองทรพีอีกแล้ว ดูดิโอ้โหคองทรพีว่ะ ก็สำหรับเจ้า Muto Prime ตัวนี้นะครับทุกคนนะถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมว่าควรมีไหมเนี่ยก็คือทุกคนผมคิดว่าควรจะมีไว้ในครอบครองด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับแต่ว่าอาจจะเล่นยากไปในบางโอกาสนะครับทุกคนต้องอาจจะต้องอัพเวลให้ถึงขั้นหน่อยนะครับถึงมันจะเล่นได้โหดมากกว่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในการฟาร์มตึกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าโอเคนะก็ตีไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับถ้าสามก็ได้นะค่าสามเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับได้อยู่นะถ้าสามเห็นไหมถ้าสามได้นะครับผมก็จะเป็นแบบการกวาดตึกไปเลยนะครับผมในส่วนของที่สองน่าจะไม่ได้ อ่ะท่าที่สองน่าจะไม่ได้นะครับผมเราก็เน้นท่าสามหรือท่าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับในการฟาร์มตึกแต่ว่าท้ายที่สุดก็คือเป็นการฟาร์มผู้เล่นน่าจะดีกว่านะครับทุกคนนะถ้าผมแนะนำสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะก็อย่าลืมไป ทำภารกิจแล้วก็ทำ mission ของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนะเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำนะเล่นสนุกดีนะครับผมมีความแบบสายแท้งหน่อยๆนะครับผมถึกๆนะครับแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Muto Prime ตัวนี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนนะ อี พี นี้ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับนี่อำลาแบบข้าคำรามกันหน่อย นี่